สวัสดี แฟนๆเพจฟุตซอลไทยแลนด์อีกครั้งนะครับ ไปดู 5 คนแรกครับของนกฮูกอีสานครับในส่วนของสวนสุนันทาอินสปายทีสปอร์ตครับ ในส่วนของผู้ตัดสินครับมีคุณสามารถคงพัฒน์มอภาค เกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับใน period ที่ 1 ครับ อยู่กับเกมเนี่ยเกือบครบ 40 นาทีเต็มเลยนะครับแล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ 1-0 เลยครับคุณอานนท์ ขออภัยครับเป็นหน้าถามอันนี้สตาร์โหครับจ่อเลยครับบอลเนี่ยเริ่มจากเขามานะครับ ยัดขวาก็ฉอกแล้วซ้ำตรงนี้หายไปเลยครับ พาบอลมาศิรภพเจอบีบใส่แล้วไปเสียบอลเข้าทางของธนดล 2-0 เลยครับ โอ้เรียบร้อยครับ โอ้2-0ครับสำหรับทางด้าน อัดไปลูกนี้ไม่ได้ธนดลตัดบอลมาออกซ้ายรัฐศาสตร์ครับให้ตามช่องสวยเลยครับแล้วเสาสองนี่ก็ 3-0 เลยครับ3-0ครับที่ม.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ รัฐศาสตร์ให้ ดูแปรแล้วลูกนี้เนี่ยยิงส่วนตัว ธนดลรอตัวเติมอภิรักษ์แล้วได้ยิงก็4เลยครับ โอ้ต้องบอกว่าทำอะไรก็ดีไปหมดครับวันนี้ครับ4ประตูครับ วันนี้นี่ทำอะไรก็ดีไปหมดครับสำหรับมอภาค ตัดบอลได้แล้วนวด ได้มาจากจังหวะที่ครับพาบอลมากระชากให้แล้วยานเดชตัดได้พาบอลมายานเดชหักมาพังกรลูกนี้มาแล้วครับมา1ประตูครับของสวนสุนันทาครับจากหมายเลข17ครับ ประพังกรนินนาวีครับ เป็นยานเดชครับตัดมาได้แล้วให้กับประพังกรนะครับ นี่ครับหักมาตรงกลางได้แปรเน้นๆเนี่ย ให้ธีรพงศ์คืนมาตรงกลางได้แปรลูกนี้ครับประพังกรเรียบร้อยครับ เหมา2ประตูครับมาไล่มาแล้วครับ นี่ฮะชุด ดูว่าธีรพงศ์ให้ประพังกร ได้ tap in ครับจากเล่น ลูกสูตรลูกนิ่งครับ kick in ไปแล้วครับสวนสุนันทาครับ2เสาแล้ว มาที่รัฐศาสตร์ให้พัชรพลพลิกหนียานเดชได้หักข้อเสาสองเรียบร้อยครับ5-2ครับแฮตทริกไปแล้วครับธนดลป้องน้ำไผ่ ธนดลป้องน้ำไผ่ โอ้พลิกหนียานเดชมาแล้ว ให้มาเนี่ยตัว cover ไม่ได้ตามมา เดี๋ยวถ้าแยงมาแล้วเรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับมาไล่ขึ้นมาเป็น3-5ครับจาก หมายเลข11ครับศิรภพธรรมจันทร์ครับ จังหวะให้แล้วแลบมาทีเดียวประพังกรแทงถึงแล้วก็ เข้าฮอตลูกนี้ครับ จังหวะที่นี่ครับมองทีเดียวแล้วแทงมา ศิรภพเข้า tap in ครับแล้วก็ศาสตร์ครับเปลี่ยนธนดลกระชากมาล็อกอีกทีหนึ่งดูครับความ พลิ้วแล้วปาดให้ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้เอาธนดลไม่อยู่ก็เรียบร้อยเลยครับ นี่นะครับ มาจากพัชรพลไพศาล ดูครับล็อก1ล็อก2ล็อกไป3ครับแล้วก็ ยืนรออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแล้วทะแยงหลุดเลยแล้วจิ้มส่วนตัวก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้ ดูครับรัฐศาสตร์7-3ไปแล้วครับโอ้ทำอะไรก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย จังหวะดักได้แล้วแทงของพัชรพลเนี่ย รัฐศาสตร์เกี่ยวบอลแรกดีด้วยครับ ดูครับ บอลแรกแล้วจิ้มส่วนตัวรวิพลเข้าไปศิรภพกลับมาได้ธีรพงศ์ให้ศิรภพปาดแล้วได้แปรเน่งๆลูกนี้ก็เรียบร้อยครับพังกร ไล่มาเป็น7-4ครับ4-7นะขออภัย โอ้ได้แปรเน้นๆครับลูกนี้ เสียบเสาสองเข้าไป ให้มาประพังกรฝากธีรพงศ์เปิดมาธนดลดักได้แล้วหายเลยหรือเปล่า4ประตูของธนดลป้องน้ำไผ่เรียบร้อยครับโอ้วันนี้เหมาไป4ประตูครับ โอ้แล้วแกหวด เขาเรียกว่าหวดแบบมีจุดหมายครับ โอ้ เรียบร้อยครับ4เป็น8-4นะครับกินด้วย ดูคิกอินยังไงครับเอ้าแล้วเปิดมาไม่มีใครหน้าประตูเลยครับแล้วก็เอาเหลือเชื่อ โอ้ต้องบอกว่าเหลือเชื่อครับ โอ้ จ่อๆครับลูกนี้ครับบวกประตูที่9ไม่ได้ โอ้ ไม่อยากเชื่อสายตาเลยครับโอ้เมื่อสักครู่ โอ้แล้วจบเกมการแข่งขันครับ มอภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับวันนี้เอาชนะสวนสุนันทาอินสปายทีสปอร์ตไปได้8-4ครับอย่างสุดมันเลยครับ